สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มาแจ้งข่าวนะคะสำหรับ NER บวกเพิ่ม สี่เปอร์เซ็นต์ รับราคาตลาดโลกนะคะ ก็คือราคายางพาราตลาดโลก โบกซื้อเป้า หกบาทยี่สิบ สตางค์นะคะ จับตาไตรมาสที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก กำไรโตเด่นเลยนะคะ โดดเด่นเลยก็คือ เติบโตได้ดีต่อเนื่องในไตรมาสที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมแล้วก็รับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ สำหรับราคาหุ้นนะคะ บริษัท NER ก็คืออยู่ที่ระดับ สี่บาทแปดสิบแปด สตางค์ บวกเพิ่มนะคะ เป็น สิบแปด สตางค์นั่นเองค่ะ หรือว่า สาม สามจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่สูงที่สุดที่ระดับ สี่จุดเก้า นะคะ ก็คือ สี่บาทเก้าสิบ สตางค์ ต่ำสุดอยู่ที่ สี่บาทหกสิบหก สตางค์นั่นเองค่ะ รับผลบวกโดยตรงจากราคายางนะคะในตลาดโลกที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ ซึ่งราคายางพารามีการทยอยปรับตัวเพิ่มขึ้นเป็นระยะระยะนะคะ นับตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันราคายางปรับเพิ่มขึ้นมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ และก็ราคายางที่ปรับเพิ่มขึ้นก็จะสะท้อนในผลการดำเนินงานของไตรมาส สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และจะชัดเจนมากขึ้นตั้งแต่ไตรมาส สี่ นะคะ เป็นต้นไป ทั้งนี้ปัจจุบันบริษัทมีคำสั่งซื้อสินค้าก็คือรับออเดอร์นะคะ ลากยาวไปครอบคลุมถึงไตรมาสที่ สี่ทับสองห้าหกหก นะคะ และก็เชื่อว่าผลการดำเนินงาน น่าจะเติบโตได้ได้ดีอย่างต่อเนื่องในไตรมาสที่ หนึ่งทับสองห้าหกเจ็ด ค่ะ จากออเดอร์ที่เพิ่มขึ้นเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ส่วนกรณีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศจีน ก็มองว่านะคะ ยิ่งเป็นผลดีต่อ NER เนื่องจากอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับยางพาราในประเทศจีน จะมีความต้องการใช้ยางมากขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนอุตสาหกรรมยางล้อนะคะ จะได้รับผลบวกจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจทั่วไป และในส่วนของยานยนต์ไฟฟ้านะคะ มั่นใจว่าออเดอร์ที่ยังหนาแน่นและก็ราคายางที่ดีจะช่วยหนุนผลการดำเนินงานทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองค่ะ ชาวสวนยางเองก็มีการขายยางพาราในราคาที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันค่ะ